สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในสวนปาล์มอีกแล้วนะคะ นอกจากทุเรียนแล้วอาชีพเสริมของแม่ดา ก็มีสวนปาล์ม ตอนนี้ปาล์มลักษณะลูกแม่ดาปลูกไว้ แล้วก็ทำระบบน้ำ มันอยู่ในสวนทุเรียน เพราะฉะนั้นมันจะได้ปุ๋ยและก็ได้ปาล์ม อ่าได้น้ำเยอะ เพราะฉะนั้น ปาล์มที่ได้ระบบน้ำ ได้รับปุ๋ยเต็มที่ได้รับแสงเต็มที่ มันก็ขาดคอไม่นานนะคะ ลักษณะน้องก็จะอุดมสมบูรณ์ประมาณนี้ แล้วจะให้เนี่ยทุเรียนของแม่ที่ปลูกในปาล์ม ตอนนี้จะเอาปาล์มออกก็เพื่อนๆดูนะคะ ยังทำใจไม่ได้ค่ะ อันนี้ทุเรียนของแม่ดานะคะ มันก็สูงตามต้นปาล์มค่ะ แต่ดูผลผลิตปาล์มของแม่ดาก่อน เนี่ย เพื่อนๆ มันก็ขาดคอไปประมาณสองเดือนนะคะ นี่ถ้าราคาดีแม่ดาก็จะยิ้มได้ เพราะแม่ดาก็ต้องเอารายได้จากปาล์มมาช่วยทุเรียนนะคะ เพราะทุเรียนเขายังดูแลตัวเองไม่ได้เลย เขาต้องอาศัยปาล์มกับอาศัยเงินเดือนแม่ในการดูแลเขา เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตอนนี้แม่ดาก็เลย โอ้ยต้องเอาปาล์มไว้ก่อนละ อันนี้คือเงาะสีทองของแม่จ้า เนี่ยมันก็มีที่มันพักคอเพราะก่อนหน้านี้ เขาก็จัดเต็มมาแล้ว ตอนนี้น้องเขาก็เลย ขอพักบ้างนะแม่ ไม่ไหวแล้ว อ่ะ อันนี้ดูนะคะ นี่ ก็จะรกๆนิดนึง เพราะตอนนี้แม่ไม่ได้ให้นักกล้วยเข้ามาตัดหญ้าให้นะคะ ชะลอชะลอก่อน สู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหวค่ะ นี่นะคะ ปาล์มที่ได้ระบบน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยว ปี ปีนี้หลังจากถ้าผลผลิตของทุเรียนได้ตามเป้าแม่ดาก็จะขุดสระแล้วค่ะ เพื่อว่ากักเก็บน้ำได้ประมาณ ห้าแสนลิตร จะได้มีน้ำให้ปาล์มของแม่นะคะ ให้ปาล์มแล้วก็ให้ทุเรียนเนี่ยมีสองต้นที่แม่ดาเอากิ่งมันออกเยอะมาก จนมันไม่ออกทลายตัวเมียเลย แต่ตอนนี้ก็ยังนี่ <laughs> ทุเรียนที่อยู่ในปาล์ม อันนี้นะคะ เพื่อนๆดูสิคะ ลูกน้องจะเด็ก อ่า ดกมาก อันนี้ก็ทุเรียนก็สวย แต่ว่าทุเรียนมันยังให้ผลผลิตแม่ไม่ได้ แม่ก็เลยแบบว่าเสียงเล็กเสียงน้อย น้องปาล์มต้องอยู่ก่อนนะคะ อ่า เดินดูก่อนนะคะ ตอนนี้ซาเล้งประจำตำแหน่งของป้าพิษกับของพ่อเก๋กำลังจะมารับแม่ดาแล้วค่ะ แม่ดาขอเมาทุเรียนหน่อย อ่า เมาปาล์มหน่อยนึง ก็ต้องเดินดูเท้าด้วยนะคะ วันนี้แม่ดาไม่ได้ใส่บูทด้วย น้องๆ